เออ สิริ สิริ เมื่อวานนี้เราคุยเรื่องรถกันยังไม่จบนะ
มึงมีอะไรสงสัยอีกละ บอกมาเลย เดี๋ยวกรูจัดให้
เออ คือรถคันแรกที่เข้ามาประเทศไทยอ่ะ มันเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่นะสิริ
กรูละเหนื่อยใจกับมึงจริงๆ เลย สงสัยไปซะทุกเรื่องเลยนะมึง
เออนะสิริ หาข้อมูลให้หน่อยเร็ว
ได้เลยลูกพี่ รถยนต์คันแรกที่เข้ามาในเมืองไทย ดูเหมือนจะเป็นเจ้าพระยาสุรศักดิ์เอาเข้ามาครั้งไปยุโรป คงจะมีฝรั่งเอาเข้ามาแล้วเอามาขายให้เจ้าพระยาสุรศักดิ์ เป็นปกติของเจ้าพระยาสุรศักดิ์ที่ชอบของใหม่ๆ แปลกๆ เห็นคงจะซื้อ ได้ยินเขาว่าใส่เกียร์ยากล้นพ้น ลางทีฝ่าพระบาทจะได้ทอดพระเนตรเห็นแล้วก็หายสูยไป คงเป็นอันใช้ไม่ได้ที่ใช้ได้จริงจัง จำได้ว่ากรมหลวงราชบุรีเอาเข้ามา เป็นเหตุให้ฮือรถยนต์กันขึ้นในเมืองไทย ในปี พ.ศ. 2447 เสด็จในกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย ได้เสด็จไปรักษาพระองค์ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ได้ทรงสั่งให้บริษัทเยอรมันในกรุงปารีสประกอบรถยนต์เก๋งหนึ่งคันยี่ห้อเมอร์เซเดส ซึ่งนับว่าเป็นรถยนต์ชั้นยอดในเวลานั้น โดยมีหลักฐานการสั่งซื้อว่าสั่งผ่านสถานเอกอัครราชทูตสยาม ประจำกรุงปารีส ระบุผู้รับคือพระมหากษัตริย์แห่งกรุงสยาม หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 และรถยนต์พระที่นั่งคันแรกในประเทศไทย เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 2447 ค.ศ. 1904 เมอร์ซิเดส 28 HP รถยนต์พระที่นั่งคันแรก รถยนต์พระที่นั่งคันแรกของไทยเป็นรถยนต์ยี่ห้อเมอร์เซเดสรุ่น 28 HP ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบ พละกำลังสูงสุด 35 แรงม้า ระบุหมายเลขตัวถังคือ 2394 และหมายเลขเครื่องยนต์ 4290 นับว่าเป็นรถยนต์คันที่ทำให้ความนิยมการใช้งานรถยนต์ในประเทศไทยเกิดความแพร่หลาย มึงมีอะไรสงสัยอีกไหม
เออ ตอนนี้ยังไม่มีนะสิริ
ไม่มีอะดีแล้ว ไม่ต้องสงสัยอะไรให้มันมากนัก กูรำคาญ